สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะโดยวันนี้นะคะจะมาพูดถึงทางฝั่งของสงครามของรัสเซียยูเครน แล้วก็ในทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา และก็ทางฝั่งจีนเช่นกันนะคะ ที่ช่วงนี้นะคะก็อยู่ในช่วงเวลาที่เป็นความตึงเครียดนะคะกำลังเข้าสู่ในช่วงใหม่ ทั้งในสมรภูมิต่างๆนะคะ บนโต๊ะเจรจาต่างๆ และในโลกของปัจจุบันนะคะเกี่ยวกับทางฝั่งของเทคโนโลยีใหม่ๆของอาวุธนะคะ ที่ก็พัฒนาขึ้นและอัปเกรดขึ้นมากมายค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึง สี่ ประเด็นร้อนด้วยกันนะคะ ที่ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงตรงนี้กันโดยเริ่มจากทางฝั่งของรัสเซียกันก่อนนะคะ ในสงครามของรัสเซียยูเครนก็คือในทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยในตอนนี้เนี่ยเขาได้เปิดตัวเจ้าโดรนไร้คนขับรุ่นใหม่นะคะ ที่ชื่อว่าอาริยามารูเมนนะคะ ที่ก็ถูกโฆษณาว่ามันเนี่ยสามารถออกแบบมาเพื่อภารกิจช่วยเหลือ และสามารถอพยพผู้บาดเจ็บได้ในสนามรบค่ะ โดยตัวมันเนี่ยเน้นความสามารถในการล่องหนนะคะ จากเรดาร์ของศัตรูค่ะ แต่ในสำนักข่าวหลาย ๆ ที่นะคะ ก็รายงานตรงกันนะคะ และตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ด้วยว่าโดรนลำนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงแค่การโชว์นะคะเลยแค่โครงการโชว์มากกว่าจะเป็นของจริงซะมากกว่าด้วยซ้ำไป ที่เขานะคะก็โฆษณาว่าเออเนี่ยมันก็แบบช่วยเหลือได้จริงอพยพได้จริงนะคะ อย่างแรกคือสิ่งที่เห็นเด่นได้ชัดเลยนะคะก็คือมันไม่มีการทดสอบในภาคสนามจริง คือไม่เห็นลงสนามเลยนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยเหลือได้จริงค่ะ และมันยังไม่แสดงระบบนำทาง และก็รักษาการสมดุลต่างๆนะคะ ในพื้นที่ขรุขระอีกด้วย และตัวมันนะคะขนาดยังไม่เหมาะนะคะสำหรับการรองรับผู้บาดเจ็บจริงๆ ถ้าให้มันแบบรองรับได้จริงๆนะคะ มันต้องเป็นรถแบบทางฝั่งของยูเครนนะคะ อย่างดังกล่าวนี้นะคะ ที่แสดงให้เห็นนะคะ จะต้องเป็นประมาณนี้ที่สามารถอพยพขึ้นไปได้จริง และเขาเองเนี่ยก็อาจจะใช้เพียงแค่แบบเพื่อโฆษณานะคะ ว่ารัสเซียเองเนี่ยก็มีโดรนด้านของมนุษยธรรมเช่นกัน เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นจากการโจมตีของพลเรือนทางฝั่งเขาค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเห็นเด่นได้ชัดเลยว่าเขาก็โจมตีพลเรือนนะเนาะ เห็นเลยว่ามันก็กลบเกลื่อนไม่มิดนะคะ ว่าถือว่าหลายที่เหมือนกัน และสิ่งที่ชัดเจนนะคะ คือรัสเซียเนี่ยก็พยายามจะสร้างภาพใหม่นะคะ ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ฆ่านะคะ แต่เขาก็ช่วยอย่างเหมือนกัน แม้จะไม่มีหลักฐานชัดเจนนะคะ ในการใช้งานของเจ้าตัวนี้เลยจริง ๆ ก็ตามนะคะ ก็พยายามจะแบบสร้างภาพลักษณ์ว่าเออเนี่ยฉันก็ช่วยจริงนะ ถึงเขานะคะจะไปโจมตีในฝั่งของตรงข้ามก็ตามค่ะ และต่อมานะคะ รัสเซียก็ได้เปิดตัวนะคะ เป็นโดรนทางทะเลไร้คนขับ ในการฝึกอย่างจูลิสตอมนะคะ โดยเห็นนะคะว่ามันมีการพุ่งชนเข้ากับเป้ากลางทะเล แล้วก็เกิดระเบิดอย่างรุนแรงในครั้งนั้นค่ะ เห็นตามภาพเลย แต่ปัญหาเลยก็คือโดรนตัวนี้นะคะมันมีลักษณะที่คล้ายกับทางฝั่งของยูเครนอย่างเจ้า Magura-V ห้า นะคะและก็ Sea Baby จากทางฝั่งของยูเครนอีกด้วยคือลักษณะในแทบจะทุกมุมเลยนะคะจากการที่สังเกตดูแล้วก็จากโครงสร้างต่างๆนะคะว่าจะเป็นในเรื่องของความยาวของเรือเส้นสายต่างๆนะคะไปจนถึงกล้องหน้าของมันเนี่ยก็แทบจะไม่มีรายละเอียดลึกนะคะถึงทางเทคนิคนะคะแต่ชาวเน็ตของยูเครนเนี่ยแล้วก็นักวิเคราะห์จากทางฝั่งของนาโต้นะคะก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่มันก๊อปชัดๆเลยก็คือเหมือนก๊อปเกรดกันมาเลยนะคะเอาจากทางฝั่งของยูเครนมาแบบใช้งานมาปรับแต่งให้มันเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ใช้โจมตีจนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะที่เกิดขึ้นก็คือภาพระเบิดดังกล่าวนั่นเองซึ่งรัสเซียนะคะก็อ้างว่าโดรนรุ่นนี้เนี่ยมันสามารถบินได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเดินทางได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตรด้วยกันแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะคะว่ามันจะใช้งานจริงในสงครามปัจจุบันนี้อีกด้วยมันก็จะต่างข้อมูลจากทางฝั่งของยูเครนนะคะที่เขาใช้งานจริงนะคะเคยไปโจมตีในเซวัสโตปูลก็เคยไปทำมาแล้วจริงๆหลายครั้งด้วยค่ะนี่นะคะก็เป็นการสะท้อนนะคะว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะอยู่ในยุคที่กำลังลอกแผนสร้างซะมากกว่าเพราะเขานะคะต้องการจะเร่งการผลิตของราคาถูกเป็นจำนวนมากเพื่อแข่งขันในด้านของโดรนในสงครามที่กินระยะเวลายาวนานเหมือนกันก็คือมันยืดเยื้อมายาวนานมากๆนะคะถึงสามปีด้วยกันนะเนาะพอมันสามปีปุ๊บเนี่ยอะไรหลายอย่างถ้ามันแบบไม่คืบหน้าสักทีก็คงต้องเข้าสู่โต๊ะเจรจาแล้วแต่ในฝั่งของรัสเซียนะคะก็ยังไม่ยอมในตรงนั้นนะคะก็ยังคงโจมตีกันต่อไปและมาที่ทางฝั่งของพี่จีนกันบ้างค่ะโดยสำนักข่าวหลายๆที่นะคะก็รายงานคำพูดของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสหภาพยุโรปนะคะที่ก็อ้างว่ารัฐมนตรีทางฝั่งของจีนหวังอี้เนี่ยก็เคยบอกไว้นะคะว่าจีนเองเนี่ยเขาไม่สามารถปล่อยรัสเซียพ่ายแพ้ได้แต่เขานะคะก็ไม่ให้ทางฝั่งของรัสเซียนะคะชนะได้เด็ดขาดเหมือนกันและสาเหตุในคำพูดดังกล่าวนะคะที่พูดขึ้นมาเนี่ยมันคืออะไรก็คือถ้าทางทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยแพ้ขึ้นมาจีนเนี่ยก็จะเสียพันธมิตรในตรงนี้ไปนะคะและอาจจะถูกโดดเดี่ยวมากกว่าเดิมและด้านทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยชนะขึ้นมาเนี่ยรัสเซียเนี่ยก็จะไม่เชื่อฟังจีนอีกต่อไปและอาจจะกลับมากลายเป็นการแข่งอิทธิพลกันนะคะว่าใครจะมีอำนาจมากกว่ากันอีกด้วยคือไม่แน่นอนอะทั้งสองฝั่งนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันแต่เห็นได้ชัดว่าก็คือเป็นผลที่ไม่ค่อยน่าจะแบบว่าน่าพอใจสักเท่าไหร่นะคะดังนั้นก็ไม่อยากได้ทั้งคู่อยากได้แบบความเป็นกลางซะมากกว่าดังนั้นนะคะจึงเกิดเป็นสงครามที่ยืดเยื้ออย่างเห็นได้ชัดนะคะซึ่งเป็นทางออกที่จีนเนี่ยก็ได้รับประโยชน์สูงสุดในตอนนี้เพราะในเมื่อรัสเซียนะคะอ่อนแอขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องพึ่งพาจากทางฝั่งของจีนและสหรัฐอเมริกาและทางฝั่งของนาโตนะคะก็ต้องทุ่มงบไปที่ยุโรปเพื่อเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจจากอินโดแปซิฟิกจีนนะคะก็จะมีอิทธิพลมากขึ้นนะคะในอินโดแปซิฟิกของเรานะคะควบคุมได้มากขึ้น ดังนั้นนะคะกลยุทธ์ตรงนี้นะคะจึงเรียกเป็น bloodletting นะคะหรือการปล่อยให้ศัตรูเสียเลือดจนหมดแรงโดยที่ตนนะคะไม่ต้องเปลืองแรงอีกด้วยค่ะคือเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะคะที่ก็จีนใช้ในการปรับเรื่องของตรงนี้ควบคุมในตรงนี้มานะคะตั้งแต่สงครามยืดเยื้อมานะคะถึงสามปีด้วยกันและอีกด้านหนึ่งนะคะที่ในตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมของอำนาจเช่นกันนะคะสำหรับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาค่ะโดยอดีตประธานาธิบดีของทรัมป์นะคะที่ตอนนี้เขาก็กลับมาเป็นบทบาทมีบทบาทมากขึ้นนะคะในด้านของการเมืองระหว่างประเทศอีกครั้ง ก็คือกลับมาเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็กลับมาเข้ามามีบทบาทนะคะ ในด้านของการทำต่างๆ เศรษฐกิจต่างๆ โดยเขานะคะจะทำหน้าที่ผ่านทางรัฐมนตรีของประเทศนะคะ อย่างมาโครูบิโอนั่นเอง ในเรื่องตอนนี้เขาบอกว่าเขาเริ่มหมดความอดทนกับทางฝั่งของรัสเซียมากขึ้นโดยรูบิโอนะคะก็ให้สัมภาษณ์ออกมานะคะ ว่าคือทรัมป์เนี่ยไม่รออีกต่อไปแล้ว ถ้าปูตินเนี่ยยังไม่ขยับภายในอีก ห้าสิบ วันนี้ สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเพิ่มภาษีและมาตรการคว่ำบาตรใหม่ทันทีอีกด้วยแผนดังกล่าวนะคะก็มีถึงสามเป้าหมายด้วยกันนะคะ ที่ต้องการจะทำให้ทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยโดนในเรื่องของตรงนี้ อย่างแรกก็คือเป็นการกดดันให้รัสเซียนะคะ ยอมเจรจาในเรื่องของสันติภาพ อยากให้มันจบไวๆนะคะ เพราะสงครามในปัจจุบันเนี่ยถือว่ายืดเยื้อมานานมากๆ แล้วก็คือหลายๆประเทศเนี่ยที่โจมตีกันนะคะ ก็ไม่อยากจะแบบว่าให้มาโจมตีกันต่อไปจนแบบเกิดเป็นสงครามใหญ่อย่างเงี้ย คืออยากให้มันจบลงไปนะคะสำหรับตรงนี้เหมือนกับในทางฝั่งของอินเดียกับปากีสถานนะคะ ที่ก็จบลงไป และในการส่งสัญญาณเช่นกันนะคะ ไปยังพันธมิตรของยุโรปว่าตอนนี้อเมริกาจริงจังมากๆ เขาเลยต้องการให้มันยุติลงจริงๆ และทรัมป์เองนะคะก็จะเป็น closer นะคะ หรือคนที่ปิดดีลในครั้งนี้ เพื่อเขานะคะจะได้หวังผลการเลือกตั้งในครั้งหน้าอีกด้วย ไม่แน่นะคะว่าในอนาคตเนี่ยคือถ้าทรัมป์เนี่ยกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็คือนั่นแหละค่ะเป็นสมัยที่สามของเขาอีกด้วยนะคะ เป็นการเป็นผลอย่างหนึ่งที่เขาต้องการจะซื้อในตรงนี้นะคะ ว่าเขาเนี่ยเป็นคนปิดดีลนะคะ เป็นคนที่ทำให้โต๊ะเจรจาตรงนี้นะคะ จบลงด้วยดีนั่นเอง แล้วรูบิโอนะคะก็ยังเตือนนะคะว่าการมีเก็บภาษีนำเข้าจากพลังงานของรัสเซียถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อเป็นการบีบให้ทุกประเทศนะคะ เลิกซื้อจากทางฝั่งของรัสเซียด้วยก็คือบีบนะคะไม่ให้เขาเนี่ยซื้อทางฝั่งของรัสเซีย และมาซื้อทางฝั่งของเขานะคะในการนำเข้าต่างๆในขณะเดียวกันนี้นะคะ ก็ยังไม่มีสัญญาณจากเคมลินนะคะ ว่าเขาจะตอบรับยังไงนะคะ ว่าเออเนี่ยจะทำยังไงต่อไปก็คือไม่มีสัญญาณตอบกลับนะคะ ว่าเออใช้มี reaction ยังไงนะคะสำหรับคำขู่ดังกล่าวนั่นเอง ก็ในสี่เรื่องราวที่พูดไปในข้างต้นนะคะ ก็มีสิ่งหนึ่งที่แสดงเห็นนะคะว่าเป็นสิ่งที่ร่วมกันนั่นก็คือในทุกฝ่ายตอนนี้เนี่ยกำลังเล่นเกมระยะยาวนะคะ ที่ก็ไม่มีใครอยากให้มันจบเร็วขึ้น อย่างในฝั่งของรัสเซียนะคะ ก็พยายามจะหาแบบในเรื่องของการโชว์ภาพต่างๆ ทั้งโดรนล่องหนแล้วก็โดรนทางทะเลนะคะ ถึงแม้ของจริงเนี่ยอาจจะยังไม่มีก็ตามอีกด้วยและจีนเองนะคะ ก็อยากให้ทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยเสียเลือดให้นานที่สุดเพื่อเป็นประโยชน์ของตนนะคะ ในอนาคตต่อไปอันยาวไกลและทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เริ่มหมดความอดทน และพร้อมที่จะบังคับให้เจรจาได้ทุกเมื่อ และยูเครนนะคะ ก็ยังคงต่อสู้ต่อไปและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เพื่อความอยู่รอดของเขาเอง และเรานะคะก็ยังคงไม่เห็นจุดความสิ้นสุดของความขัดแย้งนี้เลยนะคะ ที่ยังคงแบบว่ายืดต่อไปนะคะ ยาวต่อไปจนกว่ามันจะแบบถึงจุดสุดๆจริงๆ ก็ค่อยจะแบบเจรจากันจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ